5. อุ้มคู่ประสานแคร่ ประโยชน์ใช้กับผู้ป่วยเจ็บที่ได้รับอันตรายที่ศีรษะ เท้า แต่ยังรู้สึกตัวดีอยู่ คำบอกคำสั่ง อุ้มคู่ประสานแคร่ การปฏิบัติเมื่อสิ้นคำบอก ผู้อุ้มวิ่งไปยังผู้ป่วยเจ็บ ให้หมายเลขหนึ่งเข้าทางด้านที่มีบาดแผล และหมายเลขสองเข้าด้านตรงข้ามกับหมายเลขหนึ่ง ไปหยุดอยู่กึ่งกลางลำตัวของผู้ป่วยเจ็บ แล้วทำขวาซ้าย หันเข้าหาผู้ป่วยเจ็บ นั่งคุกเข่า โดยตั้งเข่าทางด้านศีรษะของผู้ป่วยเจ็บขึ้น ผู้อุ้มหมายเลขหนึ่งใช้คำบอกเตรียมยกคนไข้ ให้ผู้อุ้มทั้งสองหมายเลข ประคองผู้ป่วยเจ็บลุกขึ้นนั่ง แล้วเลื่อนปลายเท้าและหัวเข่าชิดกัน แล้วให้ผู้อุ้มใช้มือสอดเข้าใต้ขาพับ มืออีกข้างหนึ่งประคองหลังไว้ โดยผู้อุ้มใช้มือจับที่เข็มขัดผู้ป่วยเจ็บไขว้กัน แขนของผู้ป่วยเจ็บโอบรอบคอของผู้อุ้มทั้งสองไว้ ผู้อุ้มหมายเลขหนึ่งใช้คำบอกยก แล้วช่วยกันยกผู้ป่วยเจ็บให้นั่งบนเข่า ผู้อุ้มหมายเลขหนึ่งใช้คำบอกประสานแคร่ ผู้อุ้มทั้งสองใช้มือขวาจับข้อมือซ้ายของตนเอง แล้วสอดเข้าใต้โคนขาของผู้ป่วยเจ็บ แล้วใช้มือจับข้อมือขวาซึ่งกันและกัน จะทำให้มีลักษณะเป็นแคร่รองรับน้ำหนักผู้ป่วยเจ็บได้ ผู้อุ้มหมายเลขหนึ่งใช้คำบอกเลื่อนลงมานั่ง ผู้ป่วยเจ็บเลื่อนตัวลงไปนั่งบนข้อมือของผู้อุ้ม หมายเลขหนึ่งใช้คำบอกลุก ให้ผู้อุ้มลุกขึ้นยืนพร้อมกัน หมายเลขหนึ่งใช้คำบอกเดิน ออกเดินพร้อมกันโดยก้าวเท้าด้านนอกออกเดินก่อน การวางผู้ป่วยเจ็บ หมายเลขหนึ่งใช้คำบอกหยุด และใช้คำบอกต่อไปว่านั่ง โดยทั้งสองหมายเลข หันหน้าเข้าหาผู้ป่วย นั่งคุกเข่า ตั้งเข่าด้านศีรษะผู้ป่วยเจ็บขึ้น ให้ปลายเท้าและหัวเข่าชิดกันด้านหลังผู้ป่วยเจ็บ และให้ผู้ป่วยเจ็บนั่งลงบนเข่า หมายเลขหนึ่งใช้คำบอกเตรียมวางคนไข้ ทั้งสองหมายเลขใช้มือสอดเข้าใต้ขาพับ และจับขาผู้ป่วยเจ็บเหยียดให้ตรง และใช้มืออีกข้างหนึ่งประคองหลังผู้ป่วยเจ็บไว้ หมายเลขหนึ่งใช้คำบอกวาง ทั้งสองหมายเลขค่อยๆ แบะเข่าทั้งสองออกไปทางหลังผู้ป่วยเจ็บ แล้วค่อยๆ วางผู้ป่วยเจ็บลงนอนให้เรียบร้อย